ส่วนมากนะ
เออ
ตามที่
ตัวบนกลาง เน้นให้ตัวนี้
ครับ เน้นให้เลยครับผม
ซื้อของเบิดวาน
วงกลมเลย
วงกลมแดงจึ่งขึ่งเลย
ซื้อขยะ
อ้าว อาจารย์ว่าหยังก่อน คันซื้อแนวทางบ่มี 5 บ่มี 9 อย่างที่อาจารย์ว่าที่แรกนั่นไหมครับ
บ่ติด 4 บ่ติด 5 ไม่น่าลงทุน
อ้าว นะครับ เลขงวดวันที่ 16 บน ถ้าไม่ติด 4 ไม่ติด 5
ไม่ต้องลงทุน
ไม่ต้องลงทุน อาจารย์วานรฟันธงฟันขาดนะครับผมนะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับ เราก็เดินทางมาถึงมาตามแล้วนะครับ อาจารย์วานรนะครับผมนะครับ งวดก่อนฝันได้ 92 นะครับ งวดนี้ให้เม็ดเดียวหางเดียวหรืออย่างไรนะครับ ตามที่อาจารย์เพิ่นบอกมานะครับ เดี๋ยวอาจารย์อยู่แล้วนะครับ อยู่วัดแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปตามนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจนำแน่เด้อ อันดับแรกฝากแชร์นะครับผมนะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับ ย้ำว่าเป็นแนวทางและเป็นความเชื่อส่วนบุคคล สนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น อยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้าง ไปดูกัน ถึงแล้วครับผม กราบนมัสการครับ
เจริญพร
ฝันมาหลายงวดแล้วนี่ งวดนี้มีความฝันแล้วบ่ครับ ฝันจังใดแบบใดครับ
โอ้ ฝันก็ฝันไปนั่นล่ะ เห็นญาติเห็นโยม เพิ่นตายไปแล้ว เพิ่นเสียแล้วนะ เสียชีวิตไปแล้ว เพิ่นมาหา
ครับ
มาหาญาติรู้จักกันนี่แหละ คนในบ้านนี่แหละ
ครับ
ไม่เห็นหน้า
บัดทีนี้ความฝันนี่ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นี่ครับ ปู่นี่เคยมีแนวทางที่เป็นแม่นๆ หรือจังใดบ่ครับ จังที่งวดที่ผ่านๆ มานะครับ ก็ฝันแบบจังซี่
โอ้ย งวดผ่านมาก็เห็น ฝันเห็นเฒ่าพ่อ เฒ่าพ่อ
ครับ
บ้านเลขที่แล้วก็ 92 แล้วนะ
โอ้ ฝันเห็น
ฝันเห็นแล้วเท่าใดมันสิออกเลยนะ 92
แสดงว่าก็พอแล้วอยู่เนาะ ความฝันเนาะ
มันก็บ่ทุกงวดดอก
ครับ
บางงวดมันก็ผิดแน่ ถูกแน่หั่นล่ะ
ครับ แต่งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี่ ปู่นี่ฝันจังเมื่อกี้ก็คือ ตีเป็นแนวทางนี่สิให้ญาติโยมเอาไปพิจารณานี่ ปู่คิดว่ามันน่าจะมาตัวใด
จะมา มันมา 54 เพราะว่าฝันเพิ่น
ครับ
ผู้ตายหั้นนะ เพิ่นมายาม เพิ่นว่า
ฝันเห็นคนตายแบบเก่าอีกแล้ว
เออ ถามเพิ่นโลด ห้วย โอ้ พ่อใหญ่นี่ลาวตายแล้วตัวนี่ ว่าถามเบิ่งเลขแล้วก็นะว่า ถามเบิ่งเพิ่น <coughs> เพิ่นละว่า มายาม เพิ่นละบ่บอกเลยทีแรก
ครับ
บ่บอก บ่ปาก ถามเลขถามเบอร์นำเพิ่น เพิ่นบ่ปาก
ครับ
ก็เลยเว้าใหม่บัดนี้ โอ้ บ่อยากได้บุญได้ทานสังฆทานนำมันลูกนำเต้าแล้วเจ้าบ่วะ
ครับ
มัน เราก็เลยว่าเราก็คิดอยู่หน่อยหนึ่งว่า ข้อยสิบอกลูกบอกเต้าเจ้าดอกว่าถ้ามันถือสิเฮ็ด ให้กับเจ้าเฮ็ดสังฆทานให้เราเลยบอก
เฮ็ดบุญหาเนาะ
เราก็เลยบอก54เราอ่ะ
เราบอกมาเป็นโตเลยบ่ครับปู่
เออเป็นตัวเลย54เรา โอ้ยอยากได้สามตัวนี่แหล้วพ่อใหญ่ว่ะ
ครับ
ตัวใดเนาะ เราบอกอีก4เราอ่ะ4 เด้อเรา
เอ้า 454
จักว่าสิอยู่ทางหน้าหรือทางหลังบ่เนาะ
โอ้บ่แน่เด้สิ
เออก็เลยถามแล้วโอ้454 454แม่นบ่เหรอ เราก็บ่ปาก แล้วก็เอาก็ซั่นๆแล้วก็ถ้ามันถือก็บอกลูกบอกเต้าให้ อันเฮ็ดทำบุญสังฆทานให้เด้อ ก็เลยมา
ครับ
บ้านเพิ่นอยู่ที่ข้อยปัจจุบันอยู่ใกล้ๆนี่นะ
ครับ
บ่ได้อยู่บ้าน แต่บ้านเกิดอยู่นี่แหละ
ครับ
ก็เลยบอก ตอนจำพรรษาอยู่นี่เพิ่นก็มาเที่ยวมาประจำได้ตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่
โยมพ่อเนี่ย
โยมพ่อแล้วลงมาเอาถาม ก่อนเลขเบอร์ออกแล้วสิลงมาเล่นนำนะ ก็โดนแล้วเราตายไปก็โอ้จักปีได้ละ
พ่อเศร้าไป
บ่ฮอดดอก10กว่าปี
โอ้เพิ่นกำลังมานี่บ่ครับเพิ่นจังได๋นี่กำลังมายามในความฝันหรือมาเรื่อยๆอยู่ในความฝัน
บ่เราก็เห็น
10กว่าปีนี่ โยมพ่อนี่กำลังมายาม
เออเพิ่นว่ามายามนี่แหล้วเพิ่นว่าคิดฮอดบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นเหิงแล้วอะ
ปู่ก็เลยได้โอกาสถามเลยว่ามีแนวใดสิโปรดสิผายบ่ติ
เออ ก็ เลยคิดว่าโหเราเสียชีวิตเราตายแล้วนะเราก็เลยถาม
ครับ
<laughs> ในฝันน่ะตั้งใจถามเลย
ครับ ครับ
โอ้ยมาบอกเลขบ่เว้าหยอกเราก็เลยเคยหยอกเคยเว้าหยอกกัน ถามบ่บอกได้ถาม คือว่าสิให้ทำบุญทำสังฆทานมาให้
ครับ
ลูกให้เต้าแล้วยังบอก
594 495
เออเป็นผู้เฒ่า
คันปู่นี่ปู่สิตีให้ญาติให้โยมนี่ปู่สิตีตัวนี้ปู่พ่อสิตีเป็นตัวเลขเป็นกลมๆได้บ่ครับ
ตีมันจะเป็น454หรือ544
454หรือ 544 เดี๋ยวใส่
เออผู้เฒ่าก็มันก็954เท่านั้นแหละ
ครับผมเดี๋ยวใส่ปู่เขียนให้ปู่เอ้าเขียนให้ลูกให้หลานนี่ครับเขียนให้ลูกให้หลานเนี่ยว่ามันสิเป็นตัวใดแบบใด
มาแล้ว
เอาตัวนี้ปากกานี่ก็ได้ครับปู่นี่ความแดง รางวัลที่หนึ่งมาพอดีตัวนี้ นะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับแนวทางของปู่นะครับงวดนี้ ตัวใหญ่เด้อปู่ ตัวใหญ่เลยครับเพราะว่ามันจะได้แนมในกล่องตัวใหญ่
ใบละ100ก็มีบ่คะ
เอา ลอตเตอรี่ก็มาพอดีพี่น้อง มี594บ่ครับ
594ดิ
ครับ594 495
495 594
594
4 549นี่เป็นหยัง18 ล้านเนี่ยพี่
โอ้18 ล้าน โอ้เดี๋ยวก่อนเด้อยาคู่เรากำลังเขียนให้อยู่ แนวทาง 594 495 54มีบ่
มี
เอา54ใส่นี่ดิ54นี่
อยู่ไหน54นะ
นี่ดินี่ เอาเทียหนึงเอาเทียหนึง
45
54 อด45ติ
54อยู่พี่
โอ้54
สุดใหญ่พี่
โอ้มันสุดยักษ์โพด
บ่ยากหรอก
มันสุดยักษ์โพดตัวนี้
45เก่าแล้วเนาะ
เดี๋ยวทุนน้อยทุนน้อยอันนี้มันสุดยักษ์โพด
ร้อยเดียวเนี่ยร้อยเดียวเนี่ย
เดี๋ยวยาคู่เพิ่นสิให้อันนี้อยู่54
45
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาถุงเงินถุงทองภายในบรรจุไปด้วยขนหางช้างงกช้างงาช้างและวัตถุมงคลช้างเกือบทุกชนิดภายในเสริมดวงเสริมบารมีภายในเสริมโชคเสริมลาภทำการค้าทำการขายต้องมีติดเนื้อติดตัวถุงเงินถุงทองท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
445นี่ความฝันเด้ ความฝันยาคู่ได้ดิ งวดก่อนฝันได้92เดินทางมาตามให้โดยตรงเลยนี่ โอ้ตัวหนังสืองาม
สวยงามจังเนาะ
ครับ
นี่เก้าเนี่ยเอาเป็น หลักร้อยเนาะ
ครับ
ข้างบนเนี่ยค่ะ
ร้อยเก้า
ครับ
เน้นให้ตัวนี้
ครับเน้นให้เลยครับผม
ซื้อของเบิด
วงกลมเลย
วงกลมแดงจึงคืงเลย
ซื้อขยะ
อ้าวนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับผมเดี๋ยวจังใดนะครับเดี๋ยวเรื่องเบอร์โทรนี่อย่าท่านลงในคลิปเถอะนะครับ เพราะว่ายันสิมี FC มันโทรมาหาเดี๋ยวแอดมินจะขอ
เวลา
ครับเดี๋ยวแอดมินจะขอเบอร์โทรของปู่เพิ่นไว้อยู่นะครับเดี๋ยวจังใดนะครับผมก็
ตัวหนังสืองาม
นะครับโอ้ จานพญาวานอนอ้าวได้ฉายาใหม่แล้วครับ
เกิดปีวอกพญาวานอนเกิด
จานพญาวานอนนะครับงวดวันที่นะครับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์เลขความฝันเด้อพี่น้องเลขความฝัน 454 นะครับเน้นให้เลย 54 9 หลักร้อยฟันธงฟันขาดจานวานอน
แล้วแต่ดวง คันไผหมานกันถึกสามตัวพู้นแล้ว
ครับผม
ส่วนมากสิเข้าสองตัว
ส่วนมากนะ
เออ
ตามที่
ตัวบนกลาง
พี่น้องเฮาแคปหน้าจอแคปไปเลยเด้อครับผมนะครับ
งวด 47นั่นก็ถืกเด้องวด47น่ะเข้าเด้อ
ฝันได้บ่ครับหรือเป็นจังไดครับ
ฝันว่าโอ้ยซื้อเลข262เลขมันออก47
ครับ
เอา47เนาะซั่นโอ้ย
แสดงว่างวดนี้มาถึงทางแล้วครับท่านผู้ชมนะครับจานวานอนนะครับผมนะครับที่เขาเอิ้นชื่อตะปูตะปูเนาะบัดทีนี้จานเพิ่นเลยตั้งฉายาใหม่ให้นะครับคือ จานวานอนนะครับผมนะครับเดี๋ยวจังใดนะครับในงวดต่อไปนะครับถ้างวดนี้อยู่ดีมีแห้งจะใดนะครับเอมินก็จะขอเบอร์โทรอาจารย์ไว้นะครับแล้วก็จะได้ถ้าเกิดว่า FC เฮานะครับมีโชคนะครับถ้าอยากสิถวายสังฆทานให้พ่อของอาจารย์วานอนเนาะก็สามารถติดต่อผ่านไทยเอมินได้นะครับสำหรับงวดนี้เม็ดเดียวหางเดียวครับเม็ดเดียวหางเดียวเลยเด้อพี่น้อง454 54เอ้า11มันก็ออกมาเลยเด้ อาจารย์ 11 มันก็ออกมาได้ 44 สิบอกเนี่ยติ <laughs> เลขเบิ้ล
ก็บ่แน่แล้ว
เอ้าก็บ่เนี่ยเอ้าเขียนให้แน่เพื่อพี่น้องมักบ่อาจารย์มักบ่44นี่
44
11มันก็ออกมาแล้วได้11บางหนึ่งนี่
ออกแล้วก็บ่แน่เด้
บ่แน่เนาะ
ล่างน่ะ11กับ15เด้บ่ได้บ่ได้เขียนให้
ครับ เอาจังซี่แหล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ไปพิจารณาเอาเนาะครับผม
บ่ต้องหลายหาง
บ่ต้องหลายหางเน้นหางเดียว
แขนรอด
แฉนๆอยู่ดีมีแห้งเลย
โอ้ย
วันที่มื้อนี้วันที่ 14 10วันที่เราถ่ายทำคลิปวันที่
14
14 กุมภานะครับผมจะได้ก็เป็นแนวทางเด้อนะครับอาจารย์ว่าหยังก็คันซื้อแนวทางบ่มีหาบ่มีเก่าอย่างที่อาจารย์ว่าที่แรกนั่นไหมครับ
บ่ติด4บ่ติด5ไม่น่าลงทุน
นะครับเลขงวดวันที่ 16 บนถ้าไม่ติด 4 ไม่ติด 5
ไม่ต้องลงทุน
ไม่ต้องลงทุน จารย์วานอนฟันธงฟันขาดนะครับผมนะครับอาจารย์ครับมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC บ่ครับผมที่เพิ่นติดตามอาจารย์อยู่ตอนนี้ครับมีหยังสิฝากบ่ครับ
ฝากกับบ่ได้ฝากหยังหลายแหละให้อยู่ดีมีแห้งให้โชคให้มานแหล้วซอยเฮ็ดซอยสร้างนำกันครั้งเทื่อโชคเทื่อหมาน
ครับข้าอยู่ดีมีแห้งเนาะตอนนี้พระอาจารย์กำลังจะสร้างอหยังเนาะบุญพระเวทบ่ฮือหยังก็
อันนี้มันบ้านเกิดมาเพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นอยู่หอ
บ้านเกิด ครับ
หอยังก่อจานฮือ
ห้องปูบ่
เจดีย์พระธาตุเพิ่นเฮ็ดสร้างพระธาตุเจดีย์
ครับปกตินี่อาจารย์วานอนนี่จำวัดอยู่ไสครับจำพรรษาอยู่ไส
อยู่บ้านนาซ้อนอยู่ใกล้ทางไป
บ้านนาซ้อน
ไปจำอยู่หั่นเพิ่นไปม่นไปจำพรรษาอยู่บ่มีพระที่แรกก็อยู่บ้านนี่แหละ
โอ้แสดงว่าถ้าเกิดว่าผมมาตามงวดหลังนี่ก็ต้องไปตามอยู่บ้านนาซ้อน ครับผมจะขอเบอร์โทรพระอาจารย์วานอนไว้เด้อนะครับผมสำหรับแนวทางของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับย้ำว่าเป็นแนวทางและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับถ้าท่านใดชอบก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลย้ำสนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นอยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาถุงเงินถุงทองภายในบรรจุไปด้วยขนหางช้างพกช้างงาช้างและวัตถุมงคลช้างเกือบทุกชนิดภายในเสริมดวงเสริมบารมีภายในเสริมโชคเสริมลาภทำการค้าทำการขายต้องมีติดเนื้อติดตัวถุงเงินถุงทองท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง